สวัสดีครับผม สวัสดี นานาทุกท่านครับผมวันนี้ก็จะ พานานามาตกปลาอยู่ที่บ่อกิน วันนี้ก็จะเป็นแมตช์350 โลครับผม วันนี้ก็มาลองเบิ่งเป็นวันที่อาทิตย์ที่25ครับผม มาลองเบิ่งว่ามื้อนี้มันจะเดือดบ่ คอยติดตามมันครับ8 โมงว่ามัน จะการดีหรือจังใดครับ8 โมงครับผม ไปครับผม น้ำแน่ สองตัวเลยเว้ยว่าท่านจะพออยู่ ฮะ นั่นกับตัวน้อยกัน หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว
ปลาตัวแรกหน่อย
ผมก็ยังไม่กัดเลย <laughs> กัดเลยเหรอ เอ้า ดูดสองทีเว้ย โอ้โห มาไม้เดียวเลยป่ะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
มาปุ๊บโดนเลยตัวเดียว ตัวแรก ผมยังไม่โดนเลย นี่ไงเดินมากัดเฉยเลยคนเดียวเลย
เนี่ย โอ้ยมันก็ได้เลยเด้แบบ
จังหวะจังหวะจังหวะ
แตกไปจากทางนี้บ่
จัก เมื่อกี้ก็รุดไปแล้วแล้วก็ เรียบร้อยเลยหายไปเลย ไม่ติดอะปลามันตัวเล็ก ผมว่าเอาเหยื่อเล็กดีกว่า เหยื่อเล็กน่าจะดีนะ ไงโดนเลยเว้ยไปนู่นเลยเว้ย ไหนนาจะรูนไปโดนเลยเว้ย เฮ้ย ปลาตัวเล็ก เอาเงี้ยน้อยเงี้ยน้อยน้อยอ่ะแมน
เราจะรู้แล้วตียังไงอยู่
นี่ดินาวันนี้เราตีหลุด มันแนบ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 
แปลว่าไม่ใช่เบียนที่ละ เบียนที่ละ
มันตีมาถึงมันนะ เอา ขาดเหรอ โหขาดเลย <laughs> วัดยังไงขาดเลย เอา เอา อ๋อเหยื่อต้นที่มันขาดเมื่อกี้เนี่ยของน้าน่ะ แล้วเจ้าคือแม่นแท้ตกเอาเลยวะ มี
ก้อนโตเลยวะ
ฮะ เอาเลยผมยังไม่โดนเหมือนกันเนี่ยน้าหลายไฟ3ตัวแล้ว สีหยังสีดำๆวะ
สีเขียวสีดำสี
สีนี้มันคือบ่กัดหรอ กัดดู กัดดูเอาวะ เห็ดหยังเห็ดหยัง
หลุดรถ2-3 ปี
นั่นไง มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะแต่ว่ามันไม่เอาอ่ะ นี่ไงน่าหลายก็ได้ดีแท้
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
ก็ไม่ได้แรงนะ
มิดคอเลยเว้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
คอไม่โดนเหรอ
ไม่กัดเฉย เลือกกัดนะ เอียงวะ มันอยู่คนเดียวนะ เอียงวะ มันคือประกาศไข่ นี่โดนเลย มันอยู่มุมนู่นนะ แต่ว่ามันไม่กัดผมไง
เบียด
ยังไงไม่กัดผมเฉยเลย เอ้าตกลงกัดเลยเว้ย
เขากัดเราไม่กัดเลย
เออ เป็นอะไรวะนู่นน่ะตุกตักตุกตักอยู่ อะไรวะ
หลังนะครับหลังนะครับ
อู้ตัวใหญ่วะตัวนี้
หลังนะครับหลังนะครับหลังนะครับ โทษนะโทษเด้อ
เอา นบมาก็ได้เฉยเลย ผมไม่ได้วะ รู้เหรอ
อันอ่อน
เอาคันอ่อนมา เขาได้2 ตัว 3 ตัว
ว่า
อู้
ปลามันกินอยู่คายเลย กินจะดิ้นเลย
อุ้ย
ไปหมดแล้วเนี่ยไม่กัดผมละ
ไม่กัดแล้วผมยังไม่กัดเลยเนี่ยตีเขามา2 ตัว
สองเทียอยู่กี่
ฮะ
รุดไปสองเทีย
นั่นไง แล้วลงเอาอีกเลย
กินกระดกพี่
แม่นบอก กระโดดขึ้นกันแต่มั่งเปล่า
กระดกเลยระยะหลังแม่ต่อเทีย
ยืนงงในดงปลาจริงด้วย นี่ ตามมาวะ เอาลุด
เอาหลุด
คีบ หาสักตัวก่อน หาสักตัวก่อน เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
แล้ว คือคอตัวเลย
แม่นปะ เฮ้ย
กระโดดกระโดด กระโดด
กระโดดเลยนี่
ปลาไม่ได้อยู่ฝั่งแล้วอยู่ข้างนอกแล้ว อยู่ในแล้ว
แต่กระโดดกันแต่มันว่าเอา
ขอหน่อย ขอตกด้วย นี่แหละ
พวกกัดเสือโอ้น่าไล่ไปสี่หาเลยเว้ย
คนนะ ชอบไหมครับ ขอโทษทีครับโทษทีครับ
อ๋อ มันไม่กัดจริงๆนะไม่กัดผมจริงๆนะ งงว่ะ
แต่มันอยู่เพราะ ริมป่าเลย
เขาคนละ2 ตัว 3 ตัวไม่กัดเฉยเลย เปลี่ยนสีเปล่าวะ
ผมก็ใช้สีนี้นะ
ใช่ไหม เนี่ยมันไม่กัดจริงๆ
ช่างได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาไปช่าง
อ๋อ
เพราะว่า
สายเด้อสายเด้อสายเด้อ
มาแล้วครับ มาช้าแต่มานะ
สายเด้อครับเด้อ
เลยครับน้าผมต้องใจ
มีของ น่าจะรุ่นนะ
รอกันเด้อรอกันรอกันเด้อ
โอ้มันแรงดีมันไม่โดนยังไม่โดนเหยื่อเลย
เออคุณเห็นบ่นั่นเห็นบ่
อุ้ย มิดคอมิดคอ
แน่
เฮ้ย
หลัง
โอ้ยกัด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 เลย
เอา
ขอบคุณครับ
เอาตัวไงเนาะ คืนด้วยนะสวิงอ่ะคืนด้วยนะ เอาไปกินแล้วเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปขวาแล้วไปทางไหนล่ะ
นี่อยู่หน้าผม ไปคุณไหนจงไว้คุณ
เอาไปใส่แล้ว <laughs> โอ้ แล่นไปแล่นมาอยู่เว้ย
มันแฉมันแฉ
เมื่อเห็นโซฟานี่
แมนมันบ่ขึ้นเกี่ยวมันหรือบ่จัก
ลงมา
มานั่งลมเลยเหรอ
โตป่าช่างมันหน่อย
เดี๋ยวขึ้นอยู่ว่าเดี๋ยวนี้
เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
เออแม่เห็นได้ลูก
มันได้โล
ย้ายมันลุด
<laughs>
กันแล้วตะกอน
ปากกอ สนัด ขีดไปนะ โอ้เขาปลาหมดละ
พอก็ได้วะ พอก็ได้
โอ้ยเกี่ยวคาง เกี่ยวคางเกี่ยวคาง เกี่ยวคาง เกี่ยวคาง เกี่ยวโจงหลัง เดี๋ยวนี้ก็ได้ ไปเล่นเสาอยู่หัน โอ้ นี่ โอ้เอาเกี่ยวเอาตัวนี้
ปลาแปดขีด
เอาไอ้ หน้าเสือขาวด้วย
งานปะ
เอาหินใส่เข้าไปกำมือ
<laughs>
เดี๋ยวว่าหินเลยปูนมาอบ
เดี๋ยว
ได้
บวกกัด
โอ้ทายบ่บุญ
เออถ่ายบอกเอาดีเว้ย
นี่ไง
ไปพุ่นแล้วเว้ย
ไปแล้วออกขวาแล้วออก
ไปแล้ว
ไอตัวนี้ก็ลอยสวนออกมา
<laughs> ให้ขึ้นก่อนเด้อ
สักเท่าไหร่เนี่ย
15 16
โยนโง่เนี่ย หาป่าซอยแม่เนาะ
ได้โล่เด้อให้ได้โล่เด้อ
โอ้ยเกี่ยว
ปลาเกี้ยว
แมน
เดี๋ยวก็สร้างมาแต่โล่นึง
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยสนะ
เจ้ามาเจ้ามาโอ้
ป่าเป็นแผลพร้อม
แผลพร้อม
มา
โลก
เพื่อมันได้
โลกอยู่นี่
ลอยมันบ่เกี่ยว สองหันบ่จ้า
แต่ก็บ่เป็นลายบันไดดอกว่า
โอ้ยบ่ได้หรอก
ฮะ
8 ขีด
โอ้เป็นแผลไหมคางไหม
สีเมียยาง
ปลาเป็นแผล
ไป
8 ขีด
เป็นแผลอีก
ฮะ ก็สิยากอยู่ เล็กไหม น่าจะโลอยู่มั้งไปชั่งดู เออไปชั่งดู หืม
ไปเยอะ อยู่ตรงนี้จริงๆ
ไม่แน่ใจ
ตรงนี้
กระแลน ดำทอง
มาที่เดิม
ปลาอะไรวะ ไม่โดดเลยนะ
น่าจะฉบ
กระพงกระพง มีไซส์อะไร ไม่ยอม
ครับ
เต็มปาก อะไรจะดำทอง ใช่ปะ
หืม อะไรนะ
ดำทองใช่ไหม
ดำทองยิกยิกรัว
อะไรจะดำทองอยู่วะ
ดำทองยิกยิกรัวแหละ
เลือกสีกัดได้เลยเหรอ หางหนอนเอาไหม
นิดเดียวเอง ไม่เอานิดเดียวเกือบจะหลุดแล้ว ใต้คาง กระชากวิ่งเลย เกือบ ครับ กาเลน กาเลน191ครับ